พวงมาลัยสั่นสู้มืออาจจะไม่ใช่ลูกหมากคันชักคันส่งหลวมเสมอไปอาจจบที่ตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการเปลี่ยนบูชหูแหนบนะครับทุกท่านข้อในตระกูลมิตซูบิชิบูชหูแหนบ มักจะมีอาการฝืดแล้วก็มีเสียงดังเป็นเรื่องปกติธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นบูชยางนะครับพี่น้อง FC ในเคสนี้นะก็จะมีอาการ เหมือนกับว่าแหนบมันดีดตัวไม่เป็นธรรมชาติอันเนื่องมาจากบูชหูแหนบมันฝืดพวงมาลัยมันก็เลยสู้มือก่อนที่เราจะทำการถอดนะให้เอาแม่แรงนะอันนี้เราเอาแม่แรงมาค้ำคัดซีไว้ก่อนแล้วนะเรามาค้ำยันคัดซีไว้ก่อนนะด้วยแม่แรงนะครับพี่น้อง FC นะก่อนที่เราจะทำการถอดแหนบนะครับทุกท่านถอดหูตรงเตงนะ ลำดับต่อไปเราก็ทำการถอดหูตรงเตงได้เลยนะครับทุกท่านนะถอดน็อตออกมาก่อนนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้นะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าบางครั้งบางทีบูชหูแหนบเนี่ยมันฝืดเวลารถกระโดดหลุมแล้วมันยืดหดตัวไม่เป็นธรรมชาติมันก็ทำให้มันสู้พวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มันก็จะมีเสียงดังนะครับทุกท่านนะก่อนที่เราจะเอาหูตรงเตงออกนะครับทุกท่านก่อนที่เราจะเอาหูตรงเตงออกให้เอาแม่แรงมาค้ำยันไว้แบบนี้นะเอาแม่แรงมาค้ำยันหูตรงเตงเอาแม่แรงมาค้ำยันระหว่างคัสซีกับแหนบไว้ก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเราเอาหูตรงเตงออกปั๊บนะครับแหนบมันจะดีดขึ้นไปข้างบนเวลาใส่เราจะใส่ยากนั่นเองนะครับทุกท่านนะเราก็เอาแม่แรงมาค้ำยันไว้ก่อนนะครับแล้วทีนี้เราก็สามารถทำการถอดเอาชุดตรงเตงหูแหนบออกมาเลยนะครับทุกท่านนะทีนี้ในขั้นตอนของการถอดเอา หูตรงเตงออกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้องบอกไว้ก่อนต้องใจเย็นๆต้องมีเวลานะสำหรับใครที่จะทำเองนะครับ FC นะ เพราะว่าไอ้ยางบูชหูแหนบยางบูชหูแหนบเนี่ยบางทีมันละลายนะครับมันติดกันกับ หูตรงเตงแกนหูตรงเตงนะครับทุกท่าน ยางเราก็รู้อยู่ว่าถ้ายางกับเหล็กมันบีบกันไว้เนี่ยมันจะฝืดนะครับเราจะเอาออกไม่ได้นะครับทุกท่านนะแต่หูตรงเตงของเรานะมันก็ดีอย่างหนึ่งว่ามันเป็นหูตรงเตงแต่งนะ หูตรงเตงแต่งเราสามารถถอดแยกชิ้นซ้ายขวาให้เหลือเฉพาะน็อตตรงกลางไว้ทีนี้เราก็มากระแทกเอาน็อตออกนะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกได้ง่ายๆนะ ทุกท่านนะอันนี้ให้เข้าใจตามนี้เผื่อด้วยนะอย่าคิดว่าการเปลี่ยนบูชหูตรงเตงบูชหูแหนบมันจะทำง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับพี่น้อง FC นะนี่นะเราค้ำยันไว้แล้วกันมันดีดนะในขั้นตอนของการทำงานก็ต้องระมัดระวังด้วยเผื่อแม่แรงมันหลุดนะมันจะหนีบมือนะ นี่ก็คือเสียงยางบูชหูแหนบที่มันดังสะท้อนเข้าไปภายในห้องเก๋งให้เราได้ยินนะมันจะดังแบบนี้อันเนื่องมาจากความฝืดนั่นเองนะถ้ามันฝืดขนาดนี้เวลาแหนบมันทำงานเนี่ยมันสะท้านแน่นอนนะครับมันก็จะสู้พวงมาลัยนะเพราะว่ามันยุบตัวยุบก็ยุบลงช้าเวลาดีดก็ดีดช้านะทำให้รถโยนตัวนะครับทุกท่านนะทีนี้ในขั้นตอนของการเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่จะทำการเปลี่ยนบูชหูแหนบไม่ว่าจะเป็นของรุ่นใดค่ายไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นบูชตามท้องตลาดเนี่ยนะ ให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะอันนี้ให้ดูก่อนนะว่าของเก่ามันพังเสียหายนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรถ้าหากว่าเราซื้อบูชตามท้องตลาดมาให้เราสังเกตเนี่ย นะนี่ ถ้าเอาบูชมาต่อกันแล้วเห็นไหมมันจะยาวกว่าเพลา ถ้าเอาบูชมาต่อกันมันจะยาวกว่าเพลาถ้าเราขันบีบเข้าไปก็เรียบร้อยแล้วครับมันจะฝืดมันจะแน่นนะครับทุกท่านมันจะฝืดมันจะแน่นนะ มันจะไม่เป็นอิสระแล้วสำหรับหูตรงเตงนะครับทุกท่านเวลาแหนบมันทำงานรถยุบตัวยืดตัวเนี่ยนะครับ มันจะไม่ทำงานแล้วมันจะฝืดมันจะดังนะครับทุกท่านนะ ในกรณีแบบนี้ถ้าหากว่าเราไปซื้อมาใหม่เนี่ยให้เราทำการตัดออกนะให้เราทำการตัด ปลายด้านในออกให้มันเหลือนิดเดียวนะให้มันชนกันนิดเดียว นะครับหรือว่าให้เลยบ่าออกมาเพียงแค่นิดเดียวนะอย่าให้มันเลยบ่าออกมาเป็นเซนขนาดเหมือนของเดิมนะครับทุกท่านเราต้องปาดออกนะปาดออกอย่างน้อยครึ่งเซนอ่ะฝั่งละประมาณ 3-4 มิลนะครับเราต้องตัดออกนะครับทุกท่านนะนี่นะเราต้องตัดเราต้องพยายามให้มันใกล้เคียงกับบูชแกนกลางให้ได้มากที่สุดนะอย่าให้มันเลยบูชแกนกลางไปมากนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นอีกสูตรอีกหนึ่งวิธีที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC นะเพราะว่าหลายๆคนไปซื้อมา มันอาจจะ ยาวกว่าปกตินะครับมันอาจจะยาวกว่าปกตินะ ดังนั้นก็พิจารณาเอาอันนี้เขาไม่ได้ตัดมานะครับเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้ตัดมานะมันก็เลยยาวนะครับพอยาวแล้วขันแล้วมันบีบพอมันบีบตัวมันขยายขยายแล้วมันไม่มีที่ไปมันก็ไปบีบกันกับแกนเพลามันทำให้แกนเพลามันฝืดนะครับเพื่อนๆนะก็เอา คลิปนี้นะครับไปเป็นแนวทางก็แล้วกันสำหรับใครที่จะทำการเปลี่ยนยางบูชหูแหนบนะแล้วก็ซื้อมาแล้วเราก็ตัดออกเลยเอามีดธรรมดาตัดถ้าใครคิดว่ามันตัดไม่เข้าก็ เทน้ำใส่แล้วก็ตัดไปด้วยเทน้ำใส่ไปด้วยนะครับทุกท่านนะมันก็จะตัดได้ง่ายนะครับสำหรับเทคนิคการตัดยางนะครับทุกท่านอันนี้เขาก็บอกว่ามีไนลอนผสมนะแต่เราไม่เห็นนะ <laughs> นะเราปาดแล้วเราตัดแล้วเนี่ยเราให้ดูมันยังไม่มีในเส้นไนล่อนเลยมันก็เป็นเพียงแค่ยางธรรมดานี่แหละนะครับทุกท่านนะ นะครับก็นี่แหละนะนี่ของเดิมมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันยาวเกินไปขันบีบแล้วมันก็บี้ก็บานอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับดังนั้นก็เอาแนวทางนี้ไปใช้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมในขั้นตอนของการประกอบนะครับเราจะต้องใส่จาระบีเยอะๆนะครับทุกท่านนะเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ